โอเค สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราอยู่ในเหยื่อตกปลาของฉัน แล้วดูสิ อืม พันตัวกล่อง เฮ้ย สาม สาม สองหมื่นล้านอะ สองหมื่นเก้าพันล้านอะ จริง โอเค รวมไม่ได้สามหมื่นล้านละ <laughs> รวยไปไหน ฟักซะหมดเลย
Avocadini Gufo, Avocadini Gufo,
Avocadini Gufo, Avocadini Gufo,
Quivioli Amelon.
Quivioli Amelonni.
กริปยูแมนวีเหรอ
Udin din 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 dun.
Udin din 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 dun.
เออมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ได้ นี่ตัวนี้เป็นแสนอะ สองจุดห้าล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน แพงมากเลย นายตังหมด เหลือห้าร้อยล้านนะ จาก จากเมื่อกี้โคตรเยอะ อืม มีเป็นเบแล้ว สุ่ม เกลือ เกลือ เกลืออีกแล้ว เกลือ โอ้ โอ้ สองร้อยห้าสิบล้านเพ่ โอ้ เอ้ย อันนี้ก็เปิดได้ละ เทพนิยายละ
Gorillo Watermelon Drillo.
Gorillo Watermelon Drillo.
เออ ตังเหลือสองร้อยสิบห้าล้าน โอ้ย ตังหมดไวจริง หมดไวเกิน ตอนนี้กีปีวีกีวี แฮมเบอร์เกอร์
P P Kiwi.
P P Kiwi.
อุ้ย สถาน สถานะมา ตอนนี้เหลือตังค์ห้าสิบสี่ล้าน ทำไมตังค์หมดไวแปลกๆแต่เรารีเบิร์ดเอ้ย เอาเชฟด้วยเหรอ เราไม่มีเชฟแล้วเดี๋ยว แบล เชฟอยู่ใน วี พี อ้าว เจอพอดีเลยนะ <laughs> ฮันแน่ เล่นด้วยเปล่า จงลงไป กลายเป็นกุ้งลงกา อืม โอเค มีตังกลับมาเป็น B แล้ว ตังค์นี่หมดง่ายมากเลยเนี่ย ซื้อเหยื่อแป๊บ อุ้ย แฮมเบอร์เกอร์มีสามอัน แฮมเบอร์เกอร์ No, I said hamburger. Yes. Okay. No, hamburger. Hamburger. ว้าว กินไป กินไป กิน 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 กินด้วยได้กินด้วย <laughs> อุ้ย กลายเป็นอุดิดิดินดุนเลย เอ็กซ์ พี ก็เยอะใช้ได้นะ วิละห้าแสน อืม หกร้อยล้าน คุ้มไหมนะ มาสุ่มมันต่อ ปีเอ้ย หนึ่งบีเลยเหรอแพ้ ไข่ในน่าจะถูก แต่เนี่ย <laughs> ก็มันน่าจะสุ่มได้ไอตัวนี้ใช่ไหม มันคือไข่ของไอตัวนี้ ตัวที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้ อุ้ย เปิดได้แล้ว เอา เหลือหนึ่งวิไปเปิดก่อน
Orangutini Ananasini.
โอรังกุตี้เหรอ มันใหม่ตรงไหน รับมา รับมา อุ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เงินเพิ่มเยอะขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดตกปลาดีขึ้น เดวครับแพ้ ขอเก็บตังค์แป๊บ โอเค ขีดจำกัดละ เหยื่อใหม่โผล่มายัง โอ้ย เหยื่อใหม่อีกหนึ่งนาที มาแต่นี้คืออะไร อัปเดตถัดไป อุ้ย สองร้อยสิบ บี เลยเหรอ อุ้ย สิบ บี อันนี้พอซื้อได้ แต่เราต้องเก็บเก็บตังค์ยาวๆไป ก่อนที่จะข้ามไปต่อเราลองมาหมุนกันดีกว่า <gasps> โอ้ย เห็นเงินมาแตะไกลอะไรเมื่อกี้ ตอนนี้ตังเราก็จะถึงครึ่งทางแล้วนะ สี่ บี ละ อ่า พร้อมกับกล่องที่ไม่สูงมากเท่าไหร่นะ เพราะดูอันนู้นสิสูงกว่าเยอะอะ สูงกว่าหมู ว่าแต่นี่สูง อีกห้าชั่วโมงเลยเหรอ ใจร้ายไปเปล่า อืมแต่สองสูงมากอะ มามองชั้นบนไม่เห็นอะ ไม่สูงเนาะทุกคน สูง ไม่สูงจริง มองเห็นด้านล่างด้วย <laughs> มองเห็นด้านล่างด้วย สูง สูงจนมองไม่เห็นด้านบนเหรอ ไม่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  มันยังเตี้ยอยู่ เห็นมันจะสูงกว่าฐานเราประมาณสี่ห้าชั้นแล้ว <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จไม่อยู่ที่นั่น เพราะว่าตอนนี้เรามีสิบ บี แล้ว เย้ ห้าสิบล้านเองเหรอ เครื่องอะไร บาร์บีคิว อ่ะ หึ วางที่นี่ อุ้ย อุ้ย มีแบบนี้ด้วย ตกไปถึงนู่นเลยเหรอ สำหรับในวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้ ไม่หรอกความจริงคลิปยังมีเยอะ บุยบุย